สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้เจอครูวิสาอีกครั้งนะคะ เรามาเรียนวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะคะ เรื่องการชั่งน้ำหนักและส่วนสูงค่ะ เราไป เริ่มกันเลยนะคะ ภาพนี้นะคะคือภาพที่ 1เป็นภาพเป็นเด็กผู้ชายมีรูปร่างอ้วนนะคะ เราเรียกว่าเด็กวัยเรียนที่น้ำหนักเกินเกณฑ์นะคะ เรามาดูนะคะสาเหตุของโรคอ้วนในเด็กนะคะ 1. อาหารและพฤติกรรมการรับประทานอาหารจุบจิบ รับประทานอาหารปริมาณมาก 2. ครอบครัว ในครอบครัวมีบิดามารดาอ้วน พบว่า บุตรจะอ้วนด้วย 3. ไม่ออกกำลังกาย 4. พันธุกรรมนะคะ 5. สิ่งแวดล้อมนะคะ ที่มีผลจากทำให้เกิดโรคอ้วนในเด็กนะคะ เรามาดูการป้องกันโรคอ้วนในเด็กนะคะ 1. การควบคุมอาหาร 2. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ 3. การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการรับประทานอาหาร 4. การให้รางวัลคำชมเชยนะคะ ที่พยายามป้องกันไม่ให้อ้วนและมีกำลังใจที่จะทำต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดู เด็ก ในวัยเรียนที่มีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ ก็คือเด็กที่ผอมนั่นเองนะคะ สาเหตุนะคะ มาดูสาเหตุก็คือ 1. เด็กเลือกรับประทานอาหารเฉพาะที่ชอบ 2. ใช้เวลาในการรับประทานอาหารนาน ไม่สนใจอาหาร ชอบอมข้าว 3. ครอบครัวรับประทานอาหารที่ไม่ครบ 5 หมู่ 4. รับประทานอาหารไม่ตรงเวลา 5. รับประทานอาหารไม่ครบ 3 มื้อนะคะ 6. รับประทานอาหารที่ไม่มีคุณค่านะคะ ไม่มีประโยชน์ ต่อไปนะคะ เรามาดู วิธีป้องกันโรคผอมในเด็กนะคะ ข้อที่ 1 รับประทานอาหารให้เป็นเวลา 3 มื้อ ให้ครบ 3 มื้อนั่นเอง 2. รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ 3. เลือกอาหารที่มีประโยชน์นะคะ มากกว่าคุณค่าหรือว่าราคานะคะ ที่ว่าราคารู้สึกว่าราคาแพงอะไรแบบนี้ค่ะ แต่บางทีก็ไม่มีประโยชน์ 4. หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่จุบจิบ เช่นขนมกรอบกรอบอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ 5 รับประทานอาหารให้ตรงเวลานะคะ วิธีป้องกันนะคะ เพื่อไม่ให้เราเป็น โรคผอมนะคะ ต่อไป อันที่3นะคะ เป็นภาพเด็กวัยเรียนที่น้ำหนักตามเกณฑ์นะคะมีสุขภาพดีนะคะ เราต้องปฏิบัติอย่างไรนะคะ 1. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และครบ5หมู่ 2. ทานอาหารครบ3มื้อแล้วก็ตรงเวลาด้วยเช้ากลางวันเย็นนะคะ 3. ไม่ทานอาหารจุบจิบ 4. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ 5. พักผ่อนเพียงพอ 6. แล้วก็ดื่มน้ำสะอาดนะคะนี่ก็คือ เด็กที่มีน้ำหนักตามเกณฑ์มาตรฐานเป็นเด็กที่มีสุขภาพดีนะคะต่อไปนะคะ นี่คือตารางมาตรฐานนะคะแสดงเกณฑ์มาตรฐานน้ำหนักและส่วนสูงของเด็กตั้งแต่แรกเกิดถึง12ปีนะคะครู ก็จะให้เด็กนักเรียนนะคะดูในตารางนะคะ ดูในตารางนักเรียนอยู่ชั้นป.3 นักเรียนก็มีอายุ9ปีนะคะลูกดูที่ ช่องแรกเลยนะคะช่องอายุ9ปี9ปีนี้จะมีน้ำหนักมาตรฐานอยู่ในเกณฑ์ ต้อง29กิโล ส่วนสูงเป็นนักเรียนหญิงนะคะน้ำหนักต้อง29กิโลนะคะส่วนสูงก็อยู่ประมาณ133นะคะ133เซนติเมตรนะคะ เนี่ยค่ะต่อไป ของเพศชายนะคะของนักเรียนผู้ชายนักเรียนก็ดูในช่วงที่อายุเหมือนกันนะคะ9ปีนะคะเหมือนกับนักเรียนเพศหญิงนะคะนักเรียนผู้หญิง น้ำหนักก็อยู่ประมาณ 28.5 กิโลกรัมนะคะ ต่อไป ความสูงก็ประมาณ 133.5 เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ น้ำหนัก และก็ส่วนสูงที่ได้มาตรฐานของ อายุของนักเรียน9ปีก็คือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะนี่คือตารางนะคะเวลานักเรียนจะดูว่านักเรียนมี ร่างกายผอมไป ขาดภาวะโภชนาการคือผอมไปตามภาพเมื่อกี้นะคะภาพที่2หรือว่าน้ำหนักเกินอ้วนไปนะคะ นักเรียนก็สามารถดูตารางได้ว่าเราอยู่น้ำหนักเกณฑ์ไหนอยู่ในภาวะอ้วนหรือว่าผอมหรือว่า ได้เกณฑ์มาตรฐานนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้คือแบบบันทึกส่วนสูงและเปรียบเทียบน้ำหนักกับส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐานนะคะมันเป็นแบบบันทึกนะคะ ที่ครูแจกไปให้กับนักเรียนแล้วนะคะครูประจำชั้นแจกไปแล้ว ของ วันที่8นะคะกรกฎาคม64นะคะ ให้นักเรียนนะคะบันทึกน้ำหนักและส่วนสูงของตนเองตามความเป็นจริงนะคะลูกนักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ก่อนครั้งที่1ครั้งที่1ก็คือเดือนนี้นะคะเดือนกรกฎาคมนะเราเริ่มนะคะให้นักเรียนเขียนเลยครั้งที่1กรกฎาคม64นะคะเขียนว่า น้ำหนักนักเรียนเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่นะคะแล้วก็นักเรียนก็ไปดูตารางเปรียบเทียบนะคะว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไหมหรือว่าอยู่ในภาวะผอมหรือว่าภาวะโรคอ้วน ฝึกดูนะคะไม่เป็นไรนะคะเราบันทึกครั้งที่1คือเดือนกรกฎาคมเดือนเดียวก่อนนะลูกแล้วก็เก็บไว้นะคะแล้วก็ค่อยบันทึกใหม่ เดือนต่อไปถ้าเกิดยังไม่เปิดเทอมยังไงนะคะเราค่อย ดูความน้ำหนักและความสูงของเราว่าได้มาตรฐานไหมนะคะ คลิปวันนี้ก็คุณครูวิสาขอจบเพียงแค่นี้นะคะวัสสลามค่ะ